สวัสดีเจ้า ในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาเน่อเจ้า วันนี้สาวเฟิร์นก็จะมาอัปเดตตี้บ้านสวนนี่เน่อเจ้าเนี่ย ถ่ายดอกไม้หื้อผ่อเนี่ย วันนั้นถ่ายยังบ่ขึ้นดีเตื้อ นั่นๆ จะเป๋นดอกไม้ ดอกเจบิล่า อันนี้ดอกทองอุไร ดอกทองอุไรนี่งามๆ นะเจ้าเนี่ย นี่สาวเฟิร์นจะมาถ่ายหื้อผ่อเนาะ นี่ดอกทองอุไรเนี่ย งามขนาดนะเจ้า นี่ตี้บ้านสวน เนี่ย สาวเฟิร์นก็จะมาถ่ายหื้อผ่อใหม่ เนี่ย ก็งดงามต๋ามธรรมชาติ เนี่ย อันนี้ก็ก่ำลังจะเป๋นจีนะเจ้า ดอกทองอุไรนะเจ้า นี่ดอกลิลลี่ เนี่ย วันนั้นเฟิร์นมาถ่ายยังต้นน้อยอยู่นะ นี่มันเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย นี่ดอกลิลลี่นะเจ้า ก็เหมาะอยู่นะเจ้า เนี่ย ก็ซื้อลังโฟมมาใส่ แล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็ปลูก วันนั้นก็มาจ้วยปี้ปลูกตรงเนี้ย บ่ทันได้ถ่ายลงยูทูบ ปี้ใจ๋ฮ้อน ปี้ว่า โอ้ บ่ถ้าถ่ายมาละ นะ ปลูกๆ ไปเหีย <laughs> นี่ละ สาวเฟิร์นก็เลยบ่ได้ถ่ายหื้อผ่อเนาะ ต๋อนสาวเฟิร์นเยียะก๋านนะเจ้า ก็ปกตินะ ธรรมดา ปี้สาวคนขี้ใจ๋ฮ้อนนะเจ้า ก็สาวเฟิร์นก็จะมาหื้อดูเนาะ ว่ามันมีอะหยังฮ้อง อันนี้ไอ้ต้นพุทราเนี่ย ตี้สาวเฟิร์นเอาไอ้นั่นใส่ สารลำไยเนี่ย มันก็เป๋นหน่วย แล้วก็ปี้ก็เอาปุ๋ยเอาหยังใส่เนี่ยเจ้า ก็จ้วยกั๋นเนาะ ก็ทดลองดูว่าไอ้พุทราหน้าแล้งมันเป๋นจาใดเอี้ยเนาะ เฮาเป๋นคนเกษตร เฮาก็ต้องศึกษาเนาะ เป๋นเกษตรก็ต้องศึกษาเกษตรนั่นแหละ บ่ศึกษาเกษตรจะศึกษาอะหยังเนาะ เนี่ยเจ้า มันก็ก่ำลังจะออกนะเจ้า เนี่ย แหมน้อยก็เป๋นหน่วย เนี่ย ก็ของในบ้านเฮาก็จะเอี้ย อันนี้แท้มันเป๋น อันหมากลำไย หมากลำไยพันธุ์อีดอเนี่ย แล้วเอามาปลูก ตรงหั้นก็จะเป๋นมะนาวนะเจ้า เป๋นพันธุ์มะนาวเหมือนเดิมนะเจ้า เนี่ย ก็วันนั้นก็มาปลูกเอ๊ะ ก็เม็ดพันธุ์มันเนี่ย เนี่ย จะเอาดินใส่นะเจ้า นี่ก็จะเป๋นลังโฟมก่องนึ่ง ก่องนึ่งมันสูง แต่ตัดครึ่งนึ่ง ตัดครึ่งนึ่งก็เอาจุดินไว้จะเอ๊ะเจ้า เนี่ย เอาครึ่งนึ่ง ตัดครึ่งปุ๊บ เฮาก็ปาดตูดมัน พอปาดตูดปุ๊บก็เอาไอ้ขี้ดินนี่ใส่นะเจ้า ฮะ อ๋อ ลังโฟมเนี่ยกะ ปี้ซื้อลูกไหนมา แก่นซาว ห้วยก่ำ กะ ก็ดีแล้วลูก ร้านไหนนะ น้องจะได้ไปผ่อ อ๋อ ตี้ว่าร้านขายกุ้ง ขายป๋า ขายอาหารทะเลนะกะ เจ้า เจ้า นะเจ้า ก็มันจะเป๋นลังโฟมสูงเนาะ สูงแล้วทีนี้ก็จะมาตัดครึ่ง เอ๊ะ แล้วก็อีกครึ่งนึ่งนี่ก็จะเอาจุดิน แล้วก็จะเอาขี้ดินใส่นะเจ้า เนี่ย เอาขี้ดินใส่ แล้วก็เอาขี้งัว เอาขี้งัวใส่ผสม ก็เอาปุ๋ยใส่หน้อยนึ่ง ก็ผสมหื้อมันเป๋นดินฟื้นฟูผักอะเจ้า เนี่ย ก็จะเอาผักมาปลูกจะเองเจ้า เนี่ย อันนี้ก็จะเป๋นผักนะเจ้า นั่นก็ปลูกแต่ก่อน ปลูกได้อาทิตย์เดียว เนี่ย เพราะว่าเฮาซื้อลังโฟมมาใหม่ มันอันใหญ่ มันก็ต้องตัด อันนี้ลังโฟมน้อยเนี่ย ลังโฟมต่ำ ตี้ปี้อู้ตะกี้เนี่ย เนี่ย อันนี้บ่ได้ตัด อันนี้เป๋นลังโฟมต่ำนะเจ้า ก็เอามาใส่เนี่ย นี่ก็ต้นพริก ต้นพริกตี้ว่าพริกสีอะ พริกเม็ดนะ พริกเม็ดสีม่วงนะเจ้า เนี่ย ก็อยู่ต๋ามชนบทก็จะเอี้ยเนาะ ก็จ้วยกั๋นไปเอี้ย อันนี้ก็เป๋นผักกาด ผักกวางตุ้งนะเจ้า นะเจ้า อันนี้ก็เพาะพริกตะวาเนี่ย เนี่ย นี่ก็จะเป๋นพันธุ์พริกนะเจ้า เนี่ย พันธุ์พริกก่ำลังจะใหญ่ เนี่ย ก็เพาะใส่ถุงจะเอี้ยเจ้า ก็ทำไปนั่นนะ ได้ 10 กว่าถุงนะเจ้า สาวเฟิร์นเนี่ยนะ ได้ 10 กว่าถุง มันก็รวมกั๋นก็ 30 กว่าถุง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 เกือบ 50 ถุงแล้วไป เอา สองคนปี้น้อง ต๋อนเนี้ยก็บ่ได้นับนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นมะม่วงเขียวเสวยนะเจ้านี่ มะม่วงเขียวเสวยออกเม็ดละ ออกลูกแล้ว เนี่ย มะม่วงเขียวเสวย ก็จ้วยกั๋นเยียะ อยู่บ้านสวนนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นดอกเบญจมาศ ดอกเบญจมาศ ต๋อนสาวเฟิร์นมาเยียะน่ะ มันเยียะน้อยเดียว มันทำคลิปได้บ่เมินเนาะ ก็สาวเฟิร์นก็เลยบ่ได้นั่งเยียะ ต๋อนตี้ว่า บ่ได้ถ่าย ต๋อนตี้สาวเฟิร์นนั่งทำอยู่น่ะ มันมีน้อย สาวเฟิร์นก็มาถ่ายหื้อดูเอา เนี่ย พริกจะเอียะเจ้า พริกเม็ดสี กิ๋นได้ตวยนะเจ้า จะบอกนะ นี่ก็จะเป๋นหน่อไม้ฝรั่งปกติ เนี่ย นี่ก็จะเป๋นดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองสีส้มเนี่ย ขอให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และร่ำรวยนะ ชอบมาก สาวเฟิร์นชอบมาก นี่ดอกใหญ่นะ มันเจอปุ๋ยนั่นนะเจ้า เนี่ย มันเจอปุ๋ย สาวเฟิร์นลองเอาปุ๋ยใส่กับปี้ นี่ก็เป๋นดอกเบญจมาศ นี่ดอกทานตะวันนะเจ้า เนี่ย ทานตะวัน นี่ดอกทานตะวัน อันนี้ดอกไอ้ถุงเงินถุงทองนะเจ้าเนี่ย ดอกถุงเงินถุงทอง อันนี้ดอกทานตะวัน ก็มีแต่ดอกไม้นะเจ้า ดอกไม้งาม ก็ต๋ามธรรมชาตินั่นนะเจ้า ปกติเนาะ ของชาวสวน แถวบ้านสวน นั่นก็ทางนั่น เส้นนั่นก็จะออกอำเภอจุนก็ได้นะเจ้า มันจะเป๋นทางลัด สาวเฟิร์น บางทีสาวเฟิร์นก็จะไปทางเนี้ย มันง่าย มันเป๋นก๋างต้งก๋างนานะเจ้า มันบ่มีรถนัก มันจะเป๋นทางลัด จะไปไหนมันก็ไปได้นะเจ้า นี่เป๋นก๋างวัน โอ้ ดูผ่อแดด แดดแฮงขนาดนะเจ้า แดดแฮง เดี๋ยวสาวเฟิร์นก็ถ่ายหื้อดู ว่าไปจะใดแด่เนาะ บ้านสวนเจ้า มันก็ก๋งนกปกติ ก็มาเยียะหื้อผ่อนะ นี่ก็โละเอาผักออก แต่ก่อนจะเป๋นผักตรงนี้นะเจ้า ก็เลยเอาออก ผักออกไปละ ก็มันก็ได้ดูโล่งๆ อะ เดี๋ยวก็บ่ป๊น บ่วันนี้วันพูกก็เดี๋ยวปี้ก็ต้องเยียะแปลงผักต่อไปแหมน่ะ เจื้อเต๊อะ ต้องบ่ป่อยหื้อว่าง เนี่ย พอมันว่างแล้วว่างบ่ได้ไง คนเคยเยียะก๋านอิดอะ คนเคยเยียะก๋านมาอยู่บ่ดอกบ่ดาย เอ๊ะ อยู่บ่ได้ละ คนเคยเยียะก๋าน อันนี้จะเป๋นหนวดฤๅษีนะเจ้า นี่หนวดฤๅษี อันนี้ลมมันพัดขึ้นมา เนี่ย มันจะเป๋นหนวดฤๅษี ยาวๆ มันจะย้อยลงดินไปเลยอะ เนี่ย เนี่ย มันจะสวยมากเลย เนี่ย ก็สาวเฟิร์นก็จะหื้อผ่อเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายตรงนี้หื้อดูเต้าใดนะเจ้า มันก็จะเป๋นมุมหน้าบ้าน มุมหน้าบ้าน มุมหน้าบ้านปกตินะเจ้า นี่ก็จะเป๋นว่าน ว่านสารพัด นี่ก่ำลังจะออกดอกแล้วเนี่ย ว่านอะหยังของอี่ปี้ก็บ่ฮู้ ปะเลอะปะเตอ อันนี้ก็จะเป๋นดอกบัวนะเจ้า เนี่ย ดอกบัว ถ้ามันออกดอกนะ โอ้ งามงาม ดอกบัวตรงเนี้ย เฟิร์นเอาไปไหว้พระประจ๋ำเลยนะเจ้า เนี่ย เดี๋ยวถ้ามันออกดอกสาวเฟิร์นจะมาอัปเดตหื้อผ่อหัน เพราะว่าสาวเฟิร์นชอบมากๆ เลย เนี่ย จะมาเอาดอกบัวตรงนี้ไปตลอด นี่เดี๋ยวจะเอาไป เนี่ย มันก็ต้นองุ่น มีมะแตงกวาตวยนะเจ้า มีแตงกวาตวย เอามะแตงไปลงหั้นแหมะ ทุกทีมีแต่ต้นองุ่นนะ ต้นองุ่น อันนี้บ่ต้องรื้อขึ้นบนละทุกที เพราะว่ามันมองหันนะเจ้า มองหันว่าเป๋นอันเก๊ามะแตง อันนั้นก็เก๊าองุ่น องุ่นนะเจ้า สาวเฟิร์นหื้อผ่อเนาะ นี่ก็จะเป๋นมุมหน้าบ้าน ก็อยู่กั๋นจะเอี้ยเจ้า ก็สุขพ่อง ทุกข์พ่อง ก็ปกติ มันบ่มีสุขตึงวันน่ะ มันก็สุขแด่ทุกข์แด่ ก็ชีวิตชนบทเนาะ แต่ก็ส่วนมากก็สุขมากกว่าทุกข์นะเจ้า ก่ำลังเป๋น โอ้ ดกขนาดนี้คือ ใจ๊อีสานลำไยเร่งดอกใส่ ลองไง สูตรทดลอง <laughs> บ่ทดลองก็บ่ได้นะเจ้า ต้องทดลอง ทุกอย่างมีก๋านทดลอง แม่นก่อเจ้า เนี่ย อันนี้ก็จะเป๋นมะม่วงหิมพานต์นะ ออกแก่นแล้ว แก่นเริ่มออกละ เป๋นมะม่วงหิมพานต์ อันนั้นก็เป๋นมะพร้าวน้ำหอมนะเจ้า มะพร้าวน้ำหอม สาวเฟิร์นถ่ายหื้อผ่อนะ เนี่ย จะเป๋นมะพร้าวน้ำหอมหมดเลยนะเจ้า เนี่ย บริเวณอันนี้ก็เป๋นวิวภูเขานะเจ้า ต๋อนบ่าย ร่มรื่น ลมพัดก็เย็นดีขนาด เนี่ย ก็หันว่าไอ้เขามาเอาหญ้า เขาสูบน้ำหั้นไปหดหญ้า ว่าน้ำมันแห้งแล้วนะ เขาเอาหญ้าตรงหั้นนะเจ้า เขามาซื้อหญ้า หญ้าลูซี่ เขาเหมา 10,000 นั่นน่ะ หญ้าลูซี่ เขาก่ำลังเอาขึ้นรถเจ้า ก็เขาสูบน้ำใส่ แล้วทีนี้สงสัยน้ำมันแห้งอะ จะใด ปี้ไปไหนก็บ่ฮู้นะ สงสัยบ่อยู่บ่อกุ้งปู๊น อันนี้มะหนุนเลียนนะเจ้า นั่นน่ะนะ ก่ำลังจะออกนี่มะหนุนเลียน ออกตลอดปี๋ถ้าถูกน้ำนะ ถ้าน้ำมันออกนะ นี่จะเป๋นมะพร้าวน้ำหอม นี่ต้นมะหนุนเลียน เนี่ยเจ้า สาวเฟิร์นถ่ายหื้อผ่อนะ นี่ก็จะเป๋นถนน ถนนก็ยาวไปปู๊นนะ หั้นก็จะเป๋นก๋างต้งก๋างไฮ่ก๋างนาเขานะเจ้า โอ้ มะพร้าวน้ำหอมนี่ออกอันนี้แล้ว ออกหน่วยแล้ว ผ่อลอ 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 บ่ได้มาถ่ายเมินแล้ว ติดแก่นแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วบ่เฮ้ย จะได้กิ๋นเหรอ บ่เฮ้ย น้อยมันก็ต้องออกมาแหม เจ้า โอ้ ผักบุ้งงาม เก็บผักบุ้งไปกิ๋นบ่ดีนะนี่ แล้วยอดจะยังงาม ผักบุ้ง เจ้า ยอดก็อันน่ะงาม เจ้า มุมบ้านสวน ตำแหน่งตี้หนานชานพันไม้ สวยงาม ทิวทัศน์สวยงามในต๋อนบ่ายนะเจ้า เนี่ย น้ำจากตี้ว่าสูบวันนั้นนะ ตี้ว่าคลิปตี้แล้วสูบไปแล้ว แต่ว่ามาคลิปนี้เอาน้ำจากบ่อกุ้งหั้นมาใส่นี่ ก็ตรงนี้ก็จะเลี้ยงหอยนะเจ้า น้อยก็จะเก็บหอยขายแหม เดี๋ยวสาวเฟิร์นก็จะมาเก็บหอยหื้อผ่อนะเจ้า เถิงเวลาเก็บหอย เดี๋ยวสาวเฟิร์นจะเก็บหอยหื้อผ่อ ก็ต๋ามปกติเนาะ ชนบท แดดฮ้อนขนาดนะเจ้า บ่าย 3 บ่าย 3 โมงกว่าแล้ว เจ้า บ้านสวนก็อยู่จะเอี้ย อยู่แบบธรรมดา ต๋ามธรรมชาติของสาวเฟิร์น ต๋ามธรรมดาปกตินะเจ้า โอ้ ปุ้นโล ปี้ อยู่ปุ้นนะ ว่าแล้วหายไปไหน เขาเยียะกั๋นหยังกั๋นเนาะนะ เยียะหยังกั๋นเนาะ เดี๋ยวสาวเฟิร์นพาไปผ่อ ว่าแล้วว่าไปไหนกั๋น ดักปิ้ง น้องเซาะหาอยู่ เนี่ยเจ้า นี่ก็บริเวณล้อมรอบของสวนนะ ก็สาวเฟิร์นเดินมาผ่อเนาะ ว่าเป๋นจาใด โอ้ กล้วย นี่จะเป๋นกล้วยหอมทองนะเจ้า นี่ กล้วย จะเป๋นกล้วยหอม นะเจ้า ไปผ่อดูว่า ปี้เยียะหยัง เยียะหยังกั๋นเนาะ โอ้ น้ำแห้งคือแล้วนี่ บ่อนี่น้ำแห้งแล้วนี่ เนี่ย เขาสูบจากเนี่ย ไปปุ้น เนี่ยเจ้า ได้ก่อปี้กุ้ง เนี่ย น้ำมันแห้งนะเจ้า เนี่ย พอน้ำมันแห้งแล้ว เอากุ้ง เนี่ยเจ้า ก็คนตี้เนี่ย คนตี้ไหน คนพะเยาเนี่ย <laughs> คนใต้กึ่งเหนือกึ่ง
คนใต้อยู่
ก็คนใต้ ใต้กึ่งเหนือกึ่ง
หลานหลายเขาบ่ฮู้จักมันเนาะ หลานภรรยาเปิ้น
โอ้ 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 สาวงามเลยหลานภรรยา ก็อู้ไปสัพเพเหระนะเจ้าเนี่ย สาวเฟิร์นหื้อผ่อนะเนี่ย เนี่ยเจ้า น่ะ อันนี้ก็จะเป๋นหญ้าลูซี่เนี่ยนะ เขาตัดนะ เขาตัดหญ้าลูซี่ไปใส่รถนั่นนะเจ้า น่ะ สาวเฟิร์นพามาหื้อผ่อหันใหม่เนาะ ว่าเป๋นจาใด หญ้าลูซี่ เนี่ยเจ้า นั่นเขาก็จะลากกุ้งกั๋นตรงนั้น ลากกุ้งเอาไปใส่ นะเจ้า เนี่ย คนตะกี้เนี่ย เขามาเอาหญ้า <laughs> รถเขาจอดอยู่นะ เนาะ เขาตัดหญ้า เขาเหมาหมดเนี่ย 10,000 10,000 ปี๋นึ่ง ก็ได้อยู่เนาะ คุ้มค่าอยู่ คลิปนี้สาวเฟิร์นก็จบเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณตี้รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า ขอบคุณเจ้า